สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม JinHoNo อยู่ในเกม SummonersWar Sky Arena ไม่ได้อัดคลิปมันนานมากนะครับผมตัวละครใหม่ของเรานั่นเองนะครับผมที่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยแล้ว ผมเพิ่งไต่ขึ้นสองบินไม่นานมานี้นะครับผมตัวนี้เลยนักแบกของเรานะครับหนุ่มหน้าใสหน้ามนฮาวารังธาตุแสงนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวกันนะครับว่าผมใส่ rune อะไรบ้างไปคอนเทนต์แบบไหนได้บ้าง แล้วก็ skill เขาเป็นแบบไหนนะครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับฝากก่อนละกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเพื่อนๆ ไปเข้าสู่คลิปวิดีโอกัน มาดูในเรื่องของตัว stat ฮาวารังกันก่อนเลยนะครับ น้องเป็นสาย damage นะครับ เอช พี ค่อนข้างสูงเลย Attack ค่อนข้างสูง Defense อยู่กลางๆส่วน speed ไม่ได้แย่นะครับผม หนึ่งร้อยสี่ นะครับ ส่วนเรื่องของตัว skill นะครับผม skill แรกก็โจมตีศัตรูทั้งหมด สาม ครั้งแต่ละครั้งมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในการดูดซับเกจของศัตรูลงทีละ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้จะคล้ายๆกับคาวเกิลธาตุแสงเลยนะครับผมนั่นก็คือคาวเกิลจะมีในการลดเกจนะครับ ตัวนี้จะเป็นการดูดซับเกจแทนนะครับผมดีขึ้นมาหน่อยในเรื่องของได้เกจมาด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูถอยเกจได้นั่นเองนะครับผมอืมส่วน skill สองนะผมทำการโจมตีศัตรูทั้งหมด สี่ ครั้งสร้างความเสียหายโดยที่ไม่สนใจเอฟเฟกต์ลดความเสียหายใดๆนะครับผมหากศัตรูมี buff ฟ้าอยู่บนหัวนะครับ ความเสียหายก็จะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมยิ่งศัตรูมี buff ฟ้ายิ่งมีในเรื่องของตัวเกราะนะครับผมจะตีทะลุทั้งหมดเลย แล้วก็ตัว buff ฟ้าจะทำให้ตัว damage ของ skill นี้แรงขึ้นด้วยนะครับผมอืมก็ถือว่าเป็นตัวที่ดูโอเคมากๆนะครับ ส่วนต่อมา skill สาม เลย skill signature นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ นั่นก็คือการได้เปรียบธาตุทุกครั้งที่ศัตรูโจมตีเรานะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของการติดแฉลบนั่นเอง หรือการทำ ซี ซี ได้ไม่เต็มที่ การโจมตีได้ไม่เต็มที่บีบอัดอะไรประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวที่ลด damage ได้ลดในเรื่องของการติด ซี ซี อะไรประมาณนี้นะครับ และทุกครั้งที่ตนเองโจมตีหรือศัตรูโจมตีเรา ความเร็วจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สูงสุดถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับผมสำหรับตัว skill สาม นั่นเองนะครับ ได้เปรียบธาตุเสมอโจมตีติดฉลับทุกครั้งที่ศัตรูโจมตีเราความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่มีในเรื่องของความแรงในเรื่องของตัว speed นะครับ แต่จะเป็นการดูดซับเกจแล้วก็วน turn ได้รัวขึ้นนั่นเองนะครับผมอืมเน้นในเรื่องของการน็อก turn นะครับ อะไรประมาณนี้เนาะมาดูในเรื่องของตัว rune ที่ผมใช้กันบ้างดีกว่านะครับผมตัว rune ผมจะใช้เป็นเซต อี เอ็กซ์ View นะครับ ช่อง สอง จะเป็นในเรื่องของ speed ไปเลย ช่อง สี่ จะเป็นในเรื่องของ crit rate นะครับผมช่องสุดท้ายช่อง หก ก็จะเป็นเรื่องของ เอช พี นะครับ ตัวนี้เน้นหลักๆเลยก็จะเป็นในเรื่องของ speed เป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของ crit rate เอช พี แล้วก็ Attack นะครับผมอืมตัวนี้จะเน้นหลายค่าหน่อยนะครับ ตอนแรกผมเล่นเป็นต้านร้อยแล้ว แต่ว่า เล่นไปเล่นมารู้สึกไม่ค่อยคุ้ม ไปเพิ่มในเรื่องของ stat อื่นๆ น่าจะดูดีกว่านะครับผม ส่วนในเรื่องของ Artifact นะครับ Artifact ผมเน้นในเรื่องของ Damage เพิ่มเติมจาก speed ไปเลยนะครับผมทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของ damage เพิ่มเติมจากพวก Defense หรือ Attack ด้วยก็จะดีมากนะครับทำให้ตัวนี้ยิ่งตีแรงขึ้นไปอีกนะครับผม แล้วมีในเรื่องของ skill สอง crit dam ลงไปด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้ damage รุนแรงขึ้นนั่นเองนะครับผม ส่วนต่อมาในเรื่องของบวกหลังนะครับ บวกหลังจริงๆ ผมอยากจะได้ ยี่สิบห้า บวกบวกนะครับผมอืมถ้าเป็น ยี่สิบเจ็ด ได้ก็จะดีมากนะครับ Attack อยู่สักประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยกำลังดีนะครับผม ส่วน Defense อยู่สักประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อยกำลังดี แล้วก็ speed จริงๆ ผมอยากจะให้เร็วกว่านี้ซะด้วยซ้ำนะครับ ใครที่เล่นเป็นสาย speed ไวๆ จัดๆ ลองดูได้นะครับผมสัก ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบกำลังดีเลย ถือว่าวน turn ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ หรือจะจะเล่นเป็นสายยืนถึกแบบผมก็เน้นในเรื่องของ ร้อยห้าสิบ บวกๆ ก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่เก่งมากนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมค่อยมาปรับในเรื่องของ stack rune speed สูงขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ส่วนในเรื่องของ crit rate แน่นอนถ้าสมมติช่อง สี่ จะเป็นในเรื่องของ crit rate เนาะก็ดันให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะครับผมอืมมันจะได้เสริม damage ไปด้วยเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของชั้นเชิงที่ผมเล่นนะครับผมก็จะ draft เป็นฮาวารังเป็นหลักซะด้วยซ้ำนะครับอืมมีฮาวารังเกือบทุกตาเลยนะครับผมที่ผมเล่นๆนะแล้วก็มีคู่กับตัว speed สักหนึ่งตัวนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะลองไปดู replay กันดีกว่าว่าเวลาเล่นเล่นยังไงบ้างนะครับผมเขาเปิดมาเป็น เอโวแสงเลยนะครับแล้วก็แอบดักๆเล็กน้อยนะครับผมผมไม่มี heal จริงๆฮาวาลังแสงถ้ามีตัว support น้องไปด้วยก็จะดีมากนะครับก็ทำการลดเกรดไปก่อนนะครับผมติดในเรื่องของคำสาปเรียบร้อยแล้วก็เปิดเกาะเรียบร้อยนะครับ ฟักทองไม่สามารถเปิดเกาะได้โคตรเสียดายเลยไม่เป็นไรครับผมตัวนี้เปิดเข้าไปกระแทกดอกละ หนึ่งพันเก้าร้อย สองพัน ประมาณนี้นะครับแรกๆเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลย ตัวฮาวาลังแสงมันไม่ได้แบบ damage หวือหวามากในช่วงแรกนะครับผมทำไมถึงต้องใช้ skill สองก่อนเพราะว่า skill สองมีในเรื่องของตัวฮิตนะครับ มันจะได้เก็บ stack ในเรื่องของตัว passive มันได้เร็วที่สุดนะครับผมอืม stack passive ของฮาวาลังอ่ะง่ายถ้าสมมุติว่าศัตรูไม่โจมตีเราไม่เป็นไรนะครับผมใช้ skill สองต่อด้วย skill หนึ่งแล้วก็ต่อด้วย skill หนึ่งอีกสักทีน้องก็อ่า passive เต็มแล้วนะครับผม ก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่มากนะครับ นี่ passive น่าจะเต็มแล้วตอนนี้นะครับผม ขึ้นสิบเรียบร้อยเมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับแล้วก็กระแทกไปปึ้งนะครับ ตีตึกตึกตึกดอกละ สองพันสองร้อย นะครับผมที่ผมทำได้ในณปัจจุบันนะครับติด stun ไปอันนี้ผลของ rune นะครับผมอันนี้ไม่ไม่ซีเรียสมากเนาะ ที่เห็นว่าติด stun หรืออะไรอย่างนี้เป็นผลของ rune นะครับ ตัวลิงกระแทกไปหนึ่งทีนะครับผมดอกละ หกพัน กว่า นี่ดอกละ สองพันหนึ่ง นะครับผมลดเกรดได้ แล้วก็น็อกเทิร์นแบบนี้นะครับ ดูดเก็บน็อกเทิร์น อารมณ์ประมาณนี้เลยเนาะ ตัวนี้เหมือนตัวซื้อ อาร์ เอ็น จี นิดนึงนะครับ แล้วก็ตีเข้าไปเห็นไหมมันจะเริ่มน็อกเทิร์นแล้วนะ ปึ๊บถ้าติด stun ก็ผลของ rune อันนี้ไม่มีอะไรมาก ก็ตีไปดอกละพันห้า อันนี้มี defense สูงนะครับผม หลังๆเริ่มจะไม่ติดในเรื่องของเซล ซี ซี ละ นี่ ลดเกรดน็อกเทิร์นยังติด ซี ซี อยู่ ไม่เป็นไรครับผม ดอกละ สองพัน กว่า แล้วก็โจมตี skill สามเลย เน้นเอาชัวร์เรียบร้อยนะครับ ก็ตอดไปเรื่อยๆนะ ดอกละ สองพันสามร้อย หลังๆเกม ถ้า skill สองก็อยู่สักประมาณ อ่า สี่แปดหมื่นกว่านะครับผม ถ้า skill แรกก็อยู่สักประมาณ หกพัน เกือบ เจ็ดพัน กว่านะครับสำหรับ damage เนาะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะมาดูอีกสักเกมดีกว่านะครับปึ๊บปึ๊บตรงนี้ก็จะเป็นสายแบบ meta หน่อยนะครับผมแล้วก็มีในเรื่องของตัว ซี ซี นะครับ ตัว ซี ซี ของเขาก็แอบติดชัวร์อยู่นะครับผมเดี๋ยวมาดูฮาวาลังว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะโดนยับเหมือนกันนะครับผม พลังเปิดขึ้นมานะครับ ลดเกรดได้วางระเบิดไป ตึมหายเรียบร้อย นี่เห็นไหมฮาวาลังก็จะไม่ค่อยติด ซี ซี เท่าไหร่นะครับผม นี่ขนาดเป็นตัว ซี ซี ที่ติดค่อนข้างชัวร์นะครับ แต่ก็มีโอกาสที่จะไม่ติดเหมือนกัน เพราะว่าเขาได้เปรียบท่าเสมอนะครับผม จะมีในเรื่องของติดฉลับค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเลย นี่เหลือตัวเดียว กระแทกไป เรียบร้อย ฮาวาลังไม่มีอะไรมากนะฮะ ตีไปเรื่อยๆ ทำเกมไปเรื่อยๆ ฝั่งนู้นไม่มีในเรื่องของตัวฮิวด้วยนะครับผม ถ้าเก็บผู้กันได้ก็น่าจะชิลละ และต้านทานอย่างนี้ ลดเกรดก็ไม่ค่อยติดนะครับผม หักดาบไปก่อน เมื่อกี้มี buff ดาบนะฮะ กระแทกไป นี่ลดเกรดไม่ค่อยติดเลยนะทุกคน แล้วก็ อี เอ็กซ์ ขึ้นมาสวยงามมาก ทำ damage ไปเรื่อยๆ ถ้าเหลือเพียงแค่จินตัวเดียวก็น่าจะสบายละ นี่เห็นไหม ถือว่าฮาวาลังทำเกมได้ดีนะครับผม แล้วก็ทำการฆ่าผู้กันให้ได้ แค่นี้ก็ชิวๆแล้ว นี่ ท้ายเกมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม เราก็จะฮิวได้เรื่อยๆ สำหรับตัวจูโน่ แล้วก็น็อกเทิร์นอีก เรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัวนี้ และน้องก็พาผมขึ้น สอง มิลได้นะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าท้ายซีซั่นตัวน้องจะพาผมจบได้ขนาดไหนนะครับผม โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับตัวฮวารังธาตุแสงนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ damage ไม่ได้หวือหวามากนะ แต่โกงในเรื่องของ skill สาม passive ติดตัวนะครับผม ได้เปรียบธาตุเสมอ มันจะมีในเรื่องของติดฉลับเยอะกว่าพอสมควรเลยนะครับผม อืม ที่ผมลองลองมาเหมือนตัวนี้เป็นตัวที่ซื้อ อาร์ เอ็น จี หน่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะมีสิทธิ์ในเรื่องของอ่าติด ซี ซี บ้าง มีการติด stun จาก rune อันนี้ไม่สามารถขยับได้อยู่แล้วนะครับผม อืม ตัวนี้ต้องระวังในเรื่องของการติด stun ของ rune นะครับ แล้วก็เป็นตัว damage ที่เก็บเรื่อยๆ ผมคิดว่า ในอนาคตข้างหน้าอาจจะปรับ skill แรกหรือ skill สองอีกนะครับผม ถ้าสมมติว่าถ้า skill แรกกับ skill สอง เพิ่มเติมในเรื่องของความเสียหายจาก speed ด้วย ตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่ damage รุนแรงมากๆนะครับผม ก็ดูกันต่อไปว่าตัวนี้จะปรับหรือไม่ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะครับ มีหลายคนที่ draft เป็นตัวแรกซะด้วยซ้ำนะครับผม ไปกับตัวไหนได้บ้าง ไปกับตัว support ได้นะครับ แล้วก็ระวังในเรื่องของการติดเหม่อลอยด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม อืม ถ้าไปเจอทีมกระเป๋าธาตุลมก็ระวังระวังไว้ด้วย หยิบตัวล่มน้ำหยิบตัวล้าง buff ไปด้วยก็จะดีมากนะครับผม อืมสำหรับตัวนี้ประมาณนี้แล้วกัน ใครสงสัยอะไรสอบถามด้านล่างได้เลยนะครับผม คอมเมนต์บอกด้านล่างได้แบบเต็มที่นะครับ ถ้าผมพูดผิดประการใดขออภัยในณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันครับทุกคน วันนี้หลับฝันดี ผีรอบเตียงครับ บ๊ายบายครับ
Then will you get bored of killing me?